พูดถึง CIA
เฮ้ยเอายัง
ซี ไอเอ
เอาแล้ว
อันนี้
อันนี้เลยนะ
แต่ละคนมีความสามารถแตกต่างกัน หัวหน้า CIA เขาบอกว่าเขาจะต้องเช็คดูได้ว่าแต่ละคนมีความสามารถขึ้นเครื่องบินไปตรวจรอบโลก
เฮ้ย
อ๋อ
มันมีคนหนึ่งเขาบอกว่าเวลามันจะสืบที่ไหนมันจะรู้เลยว่าที่นี่คือที่ไหนที่นี่คือที่ไหนที่นี่ไหนไอ้คนแรกก็ยื่นมือไปเลย
อ่า
ปั๊บ
ปั๊บ
ดึงเข้ามาปั๊บปั๊บถึงอเมริกาเรียบร้อยแล้ว
เอาแล้วคุณรู้ได้ไงว่าที่นี่คืออเมริกา
ขนนกอินทรี
อ๋อ
ติดมือ แสดงว่าที่นี่เป็นอเมริกาแน่นอนเพราะอินทรีนี่ที่อเมริกานี่รู้เลย
อ๋อ โอเค
ไอ้คนหลังโธ่จิ๊บจอย
อ่ะ
เอา
ไอ้นี่ยื่นไปปั๊บ
อ่ะ ฟึบ
ปั๊บ
ปึ๊บ
รัสเซีย
รัสเซีย
ที่แรกทำไมจะไม่
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ในมือมัน
อ่ะ
อ่า
มีหมีมีหมีมีหมีหมีขาว
ขน ขนหมีขาว
คนคนคนหมีขาว
ในมือมีหมีขาว
อ๋อมีคนด้วยเหรอ มีคนด้วยเหรอ
ขนหมีขาว
มันได้ขนหมีขาว